ยังอยู่นัดเช้าคือเก่าค่ะ นัดเช้านากลางคือเก่าค่ะ พ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แม่นหยังนี่ยายหนังจี้แล้วบ่นี่เผาแล้วบ่เผาแล้ว หนังยายเฒ่าแล้วเผาแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้เผา นี่เป็นนัดเช้า นัดเช้าอยู่อำเภอนากลางค่ะตรงกับมือสิบห้าค่ำคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นนัดเช้าเด้อค่ะนี่ ของอยากของกินกะมีแน่ปะไปค่ะ นี่เป็นเบี้ยไม้พันไม้ไม้สวยงาม เราใส่รถเข็นมา
สองแม่ใหญ่นี่ลูกเต้าบ่มีห้อยพวงมาลัยขายกินไปมือมือ
จ้านี่ตากับยายเพิ่นว่าลูกเต้าก็บ่มีลูกเต้าไปไสซะเบิด
หาอยากหากินแล้วได้ยายสองยายนี่ละ
แต่ยายสองยายเพิ่นว่าหาอย่าลูกเต้าไปหมดแนวนี่จากแล้วลูกเต้าไปหาอยากหากินเหลือตาเฒ่าสองเฒ่าค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองค่ะ
มาส้ม
ยายเฒ่าได้หยังแน่น่ะน่ะยายหยังแน่นั่น โอ้หมักม่วง
คือหนีจากตลาดได้
ไม่กวาดค่ะพี่น้อง จักสาร พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
เอาเลยจ้าขีดละสามสิบบาท
จักสารพริกแห้งหอมแดงกระเทียมร้านนี้ร้านบักใหญ่เลยเด้อค่ะ มีทั้งหอมปลูกหอมบ่ปลูกมีเบิดค่ะพี่น้อง แบบปลูกก็มีแบบเอาไปกินเลยก็มี แบบปลูกแบบฝังมีหมดค่ะพี่น้อง เม็ดผักในผัก อันนี้อันนี้ปลูก
มาเด้อจ้ามาเด้อส้มเอาเด้อจ้า
โอ้ยห่อนหลายยังหน่อยเฮียยัง
สามสิบบาท
เม็ดผักในผัก อันนี้ละขายดีนี่เดี๋ยวนี้ ตลาดนัดได้ก็ขายดีแม่นอันนี้
ไม่ได้ขายดีขายได้ผัก
เม็ด เม็ดผักในผักเม็ดผักในผักก็ขายเพิ่นว่าบ่ได้ขายดีแต่ว่าเพิ่นขายในผักก็ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
ขายดีจังได
ใกล้ๆกัน
มีงัวมาขาย
ใกล้ๆกันเม็ดผักในผักขายดีครับ ผลไม้รากไม้ค่ะ แดดฮ้อนคนน้ำพองบ่อย่าพาพี่น้องย่างไกลดอกพี่น้องก็สิฮ้อนแดดคือกัน ผลไม้รากไม้ค่ะผลไม้ร้านนี้ร้านใหญ่ใหญ่เด้อค่ะพุ่นพุ่นใหญ่ไปยาวไปพุ่นค่ะ พิกัดตลาดนัด ตลาดนัดนากลางค่ะสิบห้าค่ำค่ะพี่น้องค่ะ ตรงกับมือสิบห้าค่ำถ้าสิบห้าค่ำนี่ก็สิเป็นนัดเช้านากลางเลยค่ะ
หวานมาหวานกด สามโลห้าสิบกันเลยนะ
แหนมคุกบอกค่ะแม่เนี่ย
แหนมจ้า
แหนมค่ะ
แหนมปอเปี๊ยะค่ะ
มีแหนมมีปอเปี๊ยะค่ะ
เปี๊ยะสดลุยสวน
อิหยังก็แม่นี่เขาจะเอิ้น
ปอเปี๊ยะสดลุยสวนค่ะ
โอ้ปัดปอเปี๊ยะสดลุยสวนมาสั่นค่ะพี่น้องค่ะ เจ้านี่เพิ่นขายดีดีเลยค่ะนี่ค่ะ
อิ่มอร่อย อิ่มอร่อยค่ะ เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าประจำ
ขายดีค่ะ เจ้าเดาโอ้เจ้าเดาว่าสั่นโทษที่ค่ะ เจ้าประจำเจ้าเดิมเพิ่นสิตั้งอยู่นี่ค่ะ
เจ้าประจำเจ้าเดิมเจ้าเดิมสามสิบปีแล้วค่ะ
เจ้า เพิ่นว่าเจ้าเดิมสามสิบปีคิดเบิ่งดูค่ะพี่น้องว่าโดนบ่โดน
สาม สามสิบปี
สามสิบปีแล้วว่าซั่นคันบ่แซ่บอยู่บ่ได้โดนปานนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
กว่ากว่ากว่าสามสิบด้วยซ้ำ
<laughs> คันบ่แซ่บอยู่บ่ได้โดนปานนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เพิ่นหลายลูกค้าเพิ่นหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ขนมเส้น มีทั้งน้ำ
ก็บ่ได้ขายดอก
ขนมเส้นน้ำยาไทยน้ำยาลาวอันนี้เขาเอิ้นอีหยังก็เหอเท่านี่
แดงจ้า
อีหยังก็ดองแดงติ
ต้องแดงจ้าต้องแดง
โอ้เขาเจ้าเอิ้นดองแดงเบิ่งดูค่ะพี่น้องเบิ่งโตมันดูนี่
บาทจ้า
ดองแดงถุงละสิบบาท มีฮอดน้ำยามันเด้อซะน้ำยามันก็มีค่ะ
ซื้อให้นะจ้า
แม่ค้าเพิ่นว่ามาซื้อให้เพิ่นนะค่ะ แม่ค้าอยากขายค่ะแม่ค้าอยากขายเพิ่นว่ามาซื้อให้เพิ่นแหน่อันนี้ของหวานค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้หวาน พริกแห้งหอมแดงกระเทียมคือเก่าค่ะพี่น้อง
เงินเดือนรับเลยนะ
ฮะ ตั้งได้รับอยู่หกร้อยนั่น
ถ้าได้รับเลยเท่าไหร่
บ่ <laughs>
เก็บมันได้แล้วผมว่า
ต้มขนมค่ะ ขนมนี่ขายยังไงจ้า
สี่ลูกสิบบาทนะแม่
เอาไว้ให้ยี่สิบบาท
ครับครับ
จ้า อันนี้คือสิเป็นใส่มันเนาะนี่คือจังใดนี่
เป็นเศษเศษงาครับ
โอ้เป็นเศษง่าเพิ่นเอาใส่ไว้ค่ะพี่น้อง gift shop ค่ะพี่น้องบาทนี้ gift shop หลายอันหลายแนว ขอทายหน่อยเด้อจ้า อยากได้หยังมีหมดค่ะแว่นตอกแว่นตานาฬิกาที่หมดทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะมาสอบถามเพิ่นเบิ่งได้ กระปอกกระเป๋ามันนี่ค่ะงามค่ะ หอยรวยสวยอยู่พี่ค่ะ หอยรวยสวยไล่ไส้อยู่พี่ โอ้ยต้มเสียนนี่แม่ห้อมตาสิหมดแล้วเนี่ย
ค่ะใกล้จะเบิดแล้วล่ะค่ะ
ใกล้สิหมดแล้วค่ะพี่น้องผู้ใดมาซาบ่ท่านเดินนี่พิกัดตลาดนัดเช้านากลางค่ะ
ใกล้จะได้เกี่ยวเข่าไปเลย
จิเมียเกี่ยวไว้ไว้นี่ล่ะตา มันเป็นเข่ากลาง
เดียวกันนะ
เกือบจะล่องเท้าสวยๆ ยังลอยหมดทุกคู่บ่นาง
ขายถูกๆจ้า
เดียวกันล่ะ
มา เด็กที่หากับหน้ากาก
จ้ะ พิกัดตลาดนัดค่ะพิกัดตลาดนัดสิบหาคำหน้ากลางค่ะพี่น้องค่ะ สวยงาม ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะนะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ